ทดสอบปั๊มน้ำ submerse AC/DC ของ HANDURO PLUS นะครับผม 1,100 วัตต์นะครับผม ทดสอบกับแผง MONO 450 วัตต์นะครับผม 4 แผงนะครับ ตอนนี้ทดสอบฝั่งระบบโซลาร์เซลล์นะครับผม สับเบเกอร์ครับ submerse บ่อ 4 นิ้วนะครับผม น้ำออก 2 นิ้วลงลึกได้ถึง 84 เมตรนะครับ ได้น้ำ 6,000 ลิตรต่อชั่วโมงนะครับผม น้ำเต็มท่อครับ โอเคครับผม ต่อไปทดสอบฝั่งระบบไฟฟ้า 220 โวลต์นะครับ สับเบเกอร์ครับ ฝั่งระบบไฟฟ้า 220 โวลต์นะครับ น้ำเต็มท่อครับผม โอเคครับผมเรียบร้อยครับ